ก็สวัสดีครับน้าบอลนะครับยังอยู่ที่เดิมครับได้มาสองตัวแล้วครับ ก็สองตัวติดชะโดนะครับเดี๋ยวมาตามล่าตัวที่สามกัน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองซูมไปใกล้ครับ จะลองตีย้ำๆอยู่ที่เดิม ก็ เดี๋ยวมาลองกัน ครับ เริ่มเย็นชะโดเริ่มดุ ก็ใช้เป็นเตะเหมือนเดิมนะครับ อุ้ย รุด
ไม่ได้แดกผมหรอก
ใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยจะวิดซ้ำซะหน่อยเถอะ สายมันหย่อนครับ